แจ้งกันไปก่อนหน้านี้นะคะเรื่องที่พระเอกยิ้มกว้างขวัญใจแม่ๆอย่างคุณกลัฟ คณาวุฒินะคะล่าสุดนี้ก็ลัดฟ้ากันไปเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะ Gucci Garden Archetype Sydney นะคะที่ก็จัดขึ้นที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เพื่อนำเสนอผลงานการออกแบบของ Alessandro Michele นะคะดีไซเนอร์ชาวอิตาเลียน ผู้เป็นหัวเรือใหญ่ด้านการออกแบบของแบรนด์นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะในวันเปิดนิทรรศการเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเผยภาพของหนุ่มกลัฟค่ะ ที่แสนจะหล่อหรูดูวิบแวบใน Total Look จากคอลเลกชัน Gucci Cosmogonie นะคะกับแจ็คเก็ตสูทคอปกดีไซน์กระดุมแถวเดียว และก็กางเกงผ้าสีเงินโลหะ ลงรายละเอียดปักลายนะคะเสริมด้วยลุคให้ครบด้วยสร้อยโลหะเพลเดียมนะคะ Gucci และกระเป๋าสะพายข้าง Gucci Blondie แถมการลุยเดี่ยวโกอินเตอร์ในครั้งนี้นะคะ หนุ่มกลัฟเนี่ยก็ยังได้กระทบไหล่กับเซเลบคนดังระดับโลกมากมายกันเลยทีเดียว นี้ยังไม่นับรวมลุคหนุ่มหล่อในสวนกับสูทลายทางสีสดใสนะคะทำเอาแม่ๆอย่างเราเนี่ยเห็นแล้วใจเหลวไม่ไหวจริงๆ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ